วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลานคึกคืนเดินสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนลืมเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันว่าปีอะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันว่าปีอะไร
ฟังที่นี่ชวนให้ช้างควันเธอมันสั่นสะเทือนท้อถอยชีวิตชีวาเรานะแน่นอนรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องดังเป็นประสาเรา
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับบทเพลงเมื่อสักครู่นี้ ก็ ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่ก็คงจะนะครับซาบซึ้งตรึงใจ คลึก เรียกว่าคลึกครื้น ในหัวใจของพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ทุกๆท่านเมื่อถึง ฤดูกาลวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์วันที่สิบสามเดือน เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ถ้านับตามโบราณกาลของบ้านเราก็คือวันนี้เป็นวัน ขึ้นปีใหม่ หรือว่า เป็นวันสงกรานต์นั่นเองนะครับ บทเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็เรียกว่าประทับจับใจของ พี่น้องชาวไทยทุกๆท่าน ถ้าเป็นเหตุการณ์บ้านเมืองปกติ วันนี้ก็จะเป็นวันสำคัญนะครับผม จะเป็นวันรื่นเริง แล้วก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็จะเป็นวันครอบครัว เรียกว่าคลึกครื้นกันทั้งประเทศนะครับผม แต่ว่าปีนี้ก็อย่างที่ทราบๆแล้วครับผม เนื่องจากว่าเหตุการณ์บ้านเมืองก็ดีเหตุการณ์โลกก็ดี ที่มีโรคระบาดสองบาทสามบาทสาดกระจายอยู่ในขณะนี้ก็ นะครับ ก็ต้องเก็บตัว อยู่บ้าน นะครับ เรียกว่าไม่แพร่เชื้อ เพื่อชาติกันก่อนนะครับอดทนอีกนิดนึง เห็นว่าสถิติก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นคนป่วยก็ เหลือเลขสองหลัก นะครับก็เป็นแนวโน้มที่ดี ถ้าเหตุการณ์บ้านเมืองปกติ โรคภัยไข้เจ็บที่ระบาดสัตว์กระจายนี้ ค่อยๆหายไปจากประเทศไทยเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติสุขดังเดิมนั่นเองอดทนอีกนิดนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันสงกรานต์ วันสงกรานต์นั้น คำว่าวันสงกรานต์ ถ้า เอ่ยถึงตำนานของบรรดาโหราศาสตร์ตั้งแต่โบราณกาล ท่านก็ได้ กล่าวคำว่าวันสงกรานต์นั้น อันนี้เป็นคำภาษาสันสกฤตซึ่งแปลว่าผ่าน หรือเคลื่อนย้ายเข้าไป นั่นเอง หมายความว่า เป็นวันที่พระอาทิตย์ผ่านหรือเคลื่อนย้ายจากราศีมีน เข้าสู่ราศีเมษนี่แหละครับตามตำราโหราศาสตร์นะครับผม ซึ่งตรงกับเดือนเมษายน ถือว่าเป็นช่วงสงกรานต์นั่นเอง นะครับผม เรียกว่าพูดกันตามหลักโหราศาสตร์หรือภาษาภาษาโหรก็จะเรียกว่าเป็นการยกขึ้น สู่ เช่นตัวอย่างเช่นพระอาทิตย์ขึ้นสู่ราศีเมษก็คือการที่พระอาทิตย์ย้ายจากกลุ่ม ดาวราศีมีนไปสู่กลุ่มดาวราศีเมษ นั่นเอง นะครับผม ตามตำราโหรโบราณนั้น ก็ได้แบ่งท้องฟ้าออกเป็นสิบสองส่วน ส่วนหนึ่งหนึ่งนั้นเขาก็เรียกกันว่าราศีนะครับผม ซึ่งมีราศี ละสิบ สามสิบองศานะครับรวมสิบสองราศีก็ สิบสองคูณสามสิบก็เท่ากับสามร้อยหกสิบองศาครบรอบ วงกลมพอดี เช่นตัวอย่างเช่นราศีเมษก็หมายถึงผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามเมษายนถึงสิบสามพฤษภาคม อย่างนี้นี่เอง นะครับผมอันนี้กันว่า แบ่งตามตำราโหราศาสตร์ที่จะเกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์นี่เอง เพราะฉะนั้น เมื่อถึงฤดูสงกรานต์ซึ่งแปลว่าผ่านหรือเคลื่อนย้ายเข้าไป วันสงกรานต์จึง มีอยู่ประจำทุกปีนั่นเอง นะครับผม สำหรับ เดือนเมษายนหรือ ช่วงขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเราถือเป็นกรณีพิเศษเรียกว่าวันมหาสงกรานต์ นะครับ เป็นวันเริ่มต้นสู่ปีใหม่เป็นวันเปลี่ยนศักราชใหม่ อันนี้ตามประเพณีไทยโบราณ นะครับผมซึ่งคำนวณตามหลักของโหราศาสตร์ ในสมัยโบราณนั่นเองนะครับ ครั้น มาถึงยุคสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ก็ได้กำหนดให้ใช้วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งเมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ แล้วก็จะใช้เรื่อยมา เพื่อให้ สอดคล้องกับธรรมเนียมโบราณ นั่นเอง นะครับผม เพราะฉะนั้นในการใช้วันที่หนึ่งเมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยก็ใช้เรื่อยมานะครับ จนกระทั่ง การเวลาต่อมาในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คณะรัฐบาลของพระท่านจอมพลป.พิบูลสงครามก็ได้ประกาศใช้ ให้วันที่หนึ่งมกราคม เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ วันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ เพื่อที่จะได้สอดคล้องกับ สากลทั่วโลกนั่นเอง นะครับผม นอกจากนั้น เรายังเอาถือวันที่สิบสี่เป็นวันครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงห้วงเวลาวันครอบครัวของปัจจุบันนี้ก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนนั่นเอง นะครับ ซึ่งวันสงกรานต์นั้นเราก็มีประเพณีนะครับก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยตามธรรมเนียมไทยเราก็จะมีการละเล่นรื่นเริงรดน้ำดำหัวโดยเฉพาะหนุ่มหนุ่มหนุ่มสาวๆจะเรียกว่า สนุกกันเต็มที่ในการสาดน้ำนะครับ ทั้งประเทศนั่นเอง แล้วก็ วันนี้บางแห่ง จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนมีการละเล่นสนุกสนาน เรียกว่าทั้งสัปดาห์ก็ว่าได้ นะครับผม มีการนำน้ำหอมเสื้อผ้าอาภรณ์ ไปรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องที่เคารพนับถือ นะครับผม ในทางศาสนาก็จัดให้มีการบายศรี พระสงฆ์สมภารเจ้าวัดสรงน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ นะครับตามวัดวาอารามต่างๆนะครับผม แต่ว่าในช่วง ปีนี้อย่างที่กราบเรียนทุกๆท่านแล้วครับผมว่าก็งดไปก่อนนะครับเพื่อให้เหตุการณ์บ้านเมืองดีขึ้นดีขึ้น นะครับจะได้ เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วนั่นเองนะครับผม สำหรับในช่วงนี้ หลักๆคิดว่า ทุกท่านก็คงจะ อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ไม่ได้ออกไปไหนกันนะครับก็ ก็จะขอนำพาท่านมาชม ของดีของวิเศษ นะครับของ หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งประเทศ นะครับผม วัตถุมงคลของท่านนั้นปฏิปทาของท่านนั้น เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของศรัทธาญาติโยมลูกหลานเป็นที่เสาะแสวงหาวัตถุมงคลของ พระคุณเจ้ารูปนี้เป็นอย่างมากนะครับผม สำหรับ หลวงพ่อหลวงปู่ที่ ทุกท่านกำลังได้ชมวัตถุมงคลรูปเหมือนของท่านในขณะนี้ นะครับก็คือท่าน ครูบาอริยชาติ อริยจิตโตนั่นเอง นะครับผม ท่านครูบานี้ ท่านถือกำเนิดเกิดกายในวันศุกร์ วันที่เก้าเดือนมกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่บ้านปิงน้อย อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง โยมพ่อของท่านคือ มีชื่อว่า โยมพ่อสุข โยมมารดาของท่านนั้นมีชื่อว่าจำนงนามสกุล อุ่นตะท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันทั้งหมดสามท่านด้วยกัน เรียกว่าเป็นผู้ชายทั้งหมดนั่นเอง ท่านครูบานั้นท่านเป็นบุตรคนสุดท้องหรือคนที่สามนะครับผม ตามประวัตินั้นในช่วงที่โยมแม่ตั้งครรภ์อยู่นั้นก็ได้ฝันนะครับฝันว่าได้รับผ้าขาวผืนใหญ่ สีสวยสดงดงาม สีขาวนวล รู้สึกจิตใจของโยมมารดาท่านในช่วงความฝันนั้นมีความ ชอบใจ นะครับสำหรับผ้าผืนขาวสะอาดนั้น นะครับผมจนกระทั่งสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็ได้ เล่าความฝันนี้ให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่นั้น นะครับ ก็ได้ เรียกพยากรณ์ความฝันไว้ว่า จะเป็นข่าวดี นะครับเป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับผม ต่อไปคล้ายๆว่าจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ โยมแม่แล้วก็ครอบครัวนี้นั่นเอง นะครับ และเมื่อท่านได้ ถือกำเนิดเกิดกายขึ้นมาแล้วนะครับ ปรากฏว่า ผิวพรรณวรรณะของท่านนั้นผุดผ่องสวยงาม นะครับ เป็นเรียกว่าเด็กชาย ที่ สติปัญญาเฉลียวฉลาด อ่อนน้อมถ่อมตน โยมมารดาเลยตั้งชื่อให้ว่าเด็กชายเก่งเพราะว่า มีสติปัญญาดีมีความจำเป็นเลิศ เรียนหนังสือก็เก่ง นิสัยใจคอก็ชอบความสงบ ไม่ชอบเบียดเบียน เป็นผู้ที่มีเมตตาจิตนั่นเอง แต่ว่าจนกระทั่งท่านอายุได้ เจ็ดแปด ปี นะครับช่วง เจ็ดแปด ขวบนี้เรียกว่า มีเหตุบางเหตุเกิดเกือบทำให้ท่านต้อง เสียชีวิตหรือสิ้นชีวิตลงก็เพราะว่าความเมตตา ของท่านครูบาที่มีต่อสัตว์นั่นเอง นะครับ ก็เนื่องจากว่า ครูบาสมัยเป็นเด็ก เจ็ดแปด ขวบนั้นได้เห็นชาวบ้านนะครับไปดักปลามา ท่านเกิดความสงสาร ก็เอาปลานั่นแหละครับ คิดจะไปปล่อยปลานี่แหละครับท่านเลยพลัด พลัดตกลงไปในน้ำ นะครับก็นับว่าโชคดีที่พี่ชายเข้ามาเห็นเข้าก็ได้ช่วยเหลือไว้ทันนี่แหละครับจิตเมตตาของท่านมีตั้งตั้งแต่เป็นเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับผม ในช่วงชีวิตวัยเด็กวัยเยาว์ของท่านครูบานั้น เรียกว่าทางบ้านนี้ ญาติโยม บิดามารดาของท่านนี้ แทบจะไม่มีเวลาว่างในการไปวัด จะมีหน้าที่ทางด้านเกษตรกรรม ปลูกผักรดน้ำใส่ปุ๋ย จนดึกดื่นเที่ยงคืน เรียกว่าแทบไม่มีเวลาไปวัด ครั้นเมื่อถึงวันสำคัญ ก็ได้จัดสำรับกับข้าวเนี่ยแหละครับผม เพื่อจะไปถวายพระที่วัด แล้วก็ได้มอบหมายให้ครูบาสมัยยังเป็นเด็กให้ไปกับตา นะครับโยมคุณตาของท่านนี้ชื่อ พ่ออุ้ยอิน นะครับนั่นแหละครับครูบาสมัยเป็นเด็กก็ได้ติดตามไปวัดพร้อมกับโยมตาชื่อครูเอ่อพ่ออุ้ยอินนี่แหละครับปรากฏว่า ครูบาเมื่อได้สัมผัสสัมพันธ์ กับทางวัดวาอารามพระภิกษุสงฆ์แล้ว ท่านครูบานี้สามารถสวดมนต์ไหว้พระได้ตั้งแต่เป็นเด็ก นะครับผม ตั้งแต่อายุเก้าขวบสิบขวบแล้ว เป็นเด็กคนเดียวที่ไปวัดแล้วก็สามารถสวดมนต์ไหว้พระได้ เป็นเรื่องที่แปลก นะครับผม ซึ่งการได้ไปวัดอย่างนี้ทำให้ครูบานั้นท่านมีความผูกพันกับวัดจนกระทั่งอายุได้สิบสองปี ครูบาก็จะตามพี่ชายนะครับ ไปเป็นเด็กวัดที่วัดชัยชนะจังหวัดลำพูนเสมอๆทำให้มีโอกาสได้พบกับครูบาจัน ครูบาจันทิพย์ ยานวิลาโส ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดชัยชนะตำบลประตูป่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนั่นแหละครับ ท่านครูบาจันทิพย์ผู้นี้ จัดได้ว่าเป็นผู้ที่มีวิทยาคมมีพลังจิต นะครับ มีวิทยาคม สูงในยุคนั้น แล้วท่าน ครูบา รูปนี้นะครับท่านครูบาจันทิพย์เนี่ยท่านก็ยังเป็น ลูกศิษย์สายพุทธคมของครูบาชุ่มโพธิโกอดีตเจ้าวาดวัดชัยมงคลหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดวังมุยนั่นเอง นะครับ ครูบาจันทิพย์เมื่อได้มาเห็น ลักษณะของ ครูบาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ก็มองว่านี่แหละครับเด็กผู้นี้มีวาสนาทางธรรม ท่านจึงได้สอนศีลธรรมจริยาจิตจัญญาต่างๆให้ แล้วก็ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนและเป็นคนที่เรียบร้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้ครูบาจันทิพย์มีความรักความเมตตาต่อ ครูบาน้อยผู้นี้มาก สมัยยังเป็นเด็กเป็นอย่างมากนะครับ ท่านได้เริ่มสอนอักขระพื้นเมืองหรือที่เรียกกันว่าตั๋วเมือง นะครับสอนไปพร้อมกับเด็กวัดอีกหลายๆคน อักขระตั๋วเมืองคนอื่นที่เรียนเขาใช้เวลาเรียนเป็นเดือนแต่ปรากฏว่าครูบาอริยชาติสมัยเป็นเด็กนั้นสามารถอ่านออกเขียนได้ใช้เวลาเพียงข้ามคืนเท่านั้น เรื่องนี้เรียกว่าเป็นที่ฮือฮาเล่าขานกันไปในกลุ่มผู้ที่ทราบเรื่องราว ซึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นก็คือท่านครูบาตันหรือตุลุงตัน ซึ่งในขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะ อำเภอสารภีรูปที่สี่แล้วก็เป็นประธานศูนย์เผยแผ่ พุทธศาสนา วัด หวน กาญ อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ตุลุงตันท่านไม่เชื่อ ว่า จะมีเด็กอะไรจะมาสามารถเรียนตั๋วเมืองจนอ่านออกเขียนได้ใน ใช้เวลาแค่ข้ามคืนเท่านั้นจึงได้เดินทางมาพิสูจน์ ด้วยตัวองค์ท่านเองปรากฏว่า ครูบาอริยชาติตอนที่เป็นเด็กในช่วงชีวิตนี้สามารถอ่านออกเขียนได้ ในภาษาล้านนาจริงๆ ตุลุงตันรู้สึกมีความชื่นชมในเด็กน้อย ผู้นี้มากจึงได้มอบเงินให้เป็นรางวัล ในขณะนั้นถึง หนึ่งพัน บาท นะครับ จากนั้นครูบาจันทิพย์ก็ได้ พร่ำสอนถ่ายทอดวิชาการทั้งปวงให้กับ เด็กน้อยครูบาน้อยผู้นี้ ซึ่งครูบาก็สามารถเรียนรู้วิชาทั้งปวง ได้ในเวลาอันรวดเร็วนั่นเอง เรียกว่าสามารถลงอักขระเขียนเลขยันต์ต่างๆ แทนครูบาผู้เป็นอาจารย์ได้ ซึ่งจนต่อมาครูบา จันทิพย์ถึงกับเอ่ยปากพูดว่าเด็กน้อยผู้นี้มีวาสนาทางธรรมสูงยิ่งนัก ต่อแต่นี้ไปเราขอตั้งชื่อเด็กน้อยผู้นี้ว่าอริยชาติ อันหมายถึง ผู้มีภพชาติ อันเป็นอริยะนั่นเอง ครั้นกาลเวลา ล่วง เลยมาถึง วันที่หกเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่แหละครับครูบาอริยชาติก็ได้บวชเป็นสมณเณร นะครับ ท่านบวชเป็นสมณเณร แล้วก็ได้จำพรรษาอยู่ที่ วัดชัยมงคลหรือ วัดวังมุยนั่นเอง นะครับ จนกระทั่งกาลเวลาผ่านไปพอสมควร สมณเณร อริยชาติ ท่าน เป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในเรื่องของความสงบ นะครับอยากจะหาสถานที่ความสงบสงบ แล้วก็มีจิต มุ่งมั่นในเรื่องของ ธุดงคกรรมฐานนั่นแหละครับ ท่านจึงได้ออกธุดงค์ ตั้งแต่เป็นสมณเณรนะครับผม ท่านได้ออกแสวงหา พระธรรมโดยได้เดินธุดงค์ไปทางแพร่น่าน นะครับ เรียกว่า นอนตามป่าช้าบ้าง นอนข้างทางบ้าง นะครับใหม่ๆก็อาจจะมีความกลัว นะครับแต่พอนอนหลับไปปุ๊บได้ยินเสียงคน เดิน นะครับช่วงนั้นอายุท่านสิบหกสิบเจ็ดปี ก็ยังมีความตื่นกลัวบ้างพอสมควรเรียกว่าแทบจะนอนไม่หลับหรอกครับ เรียกว่า อยู่ในกรดนี้ แทบจะนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงคนเดินซุบซาบซุบซาบอะไรประมาณนี้ท่านก็หามองหาด้วยความกลัวความเป็นเด็กน้อยอยู่นั่นเอง จนกระทั่งกาลเวลาผ่านไปจิตใจของท่านก็เข้มแข็งขึ้น นะครับ ก็ไม่ได้มีความหวาดกลัวในสิ่งต่างๆจนกระทั่งท่าน ไปไหว้พระธาตุ แช่แห้ง ล่ะครับ นู่น เมืองน่านนู่นล่ะครับ มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งครูบาท่านไปพักอยู่ที่ป่าช้าวัดดงน้ำใส ซึ่ง ท่านก็ได้ยิน มีผู้กล่าวถึงพระบาทผาม่าน นั่นแหละครับครูบาท่านก็อยากไป อยากเห็น เพราะว่าพระบาทนี้อยู่ที่บนยอดเขาอยู่ที่อำเภอเชียงกลาง นะครับปรากฏว่า ก็มีโยมพาท่านไปส่งถึงตีนเขา ครูบาท่านก็เดินขึ้นเขาไป รูปเดียว นะครับเพื่อจะขึ้นไปข้างบน พระบาทระยะทางก็ประมาณ เจ็ดแปด กิโล เดินยังไงเดินเท่าไหร่ก็ ไม่ถึงยอดเขาสักที เดินไปรูปเดียวไม่มีบ้านคนในสมัยนั้นนะครับผม จนกระทั่ง เรียกว่า คนที่มาส่งครูบาขึ้นยอดเขานั้นก็บอกชาวบ้านตีนเขาว่า มีพระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรเนี่ยจะเดินขึ้นไปบนยอดเขา ขอให้กันช่วยกันดูแลด้วยนะครับ ปรากฏว่าเย็นวันนั้น ท่านเดินไปก็เห็นธงที่ปักอยู่บนพระบาท แต่ก็ยังขึ้นไปไม่ได้เพราะไม่รู้ทางขึ้นนั่นเอง นะครับ แล้วก็บนนั้นก็มีกุฏิมุงหญ้า อยู่สองสามหลัง ไม่มีฝา ท่านก็เลยไปนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา ที่กุฏิร้างอันนั้นแหละครับแต่ยังขึ้นไปข้างบนไม่ได้เพราะยังหาทางขึ้นไม่ได้ นะครับ ปรากฏว่า ต่อมาก็มีชาวบ้านเนี่ยแหละครับ นำภัตตาหารขึ้นมาถวายท่าน นะครับท่านก็ได้ฉัน เช้าวันรุ่งขึ้น แล้วก็ถามทางขึ้นไปไหว้พระบาท นะครับ ท่านครูบานี้ได้ธุดงค์อยู่ที่จังหวัดน่าน นานถึงแปดเดือน ใช้ชีวิตแบบ พระธุดงค์นั่นเอง แล้วก็จะอาศัยนอนอยู่ตามป่าช้าเป็นวัดนั่นเอง นะครับ แรกๆก็มีความกลัวจนกระทั่งการเวลาผ่านไป จิตใจท่านก็เข้มแข็งกล้าหาญยิ่งขึ้น นะครับผม ข้อวัดปฏิบัติของครูบาอริยชาตินั้นสมัยเป็นเณรได้เคร่งครัด อยู่เพียงลำพัง บางครั้ง อดอาหารฉันแต่น้ำ เรียกว่า กระทำทุกกิริยาเพื่อดูจิต ถึงสิบสองวันก็มีจนกระทั่งล้มป่วย อาพาธ นะครับญาติโยมจึงพานำลงไปส่งโรงพยาบาล นะครับผม นิมนต์ท่านไปส่งโรงพยาบาล มีโยมท่านผู้มีวิชาท่านหนึ่งชื่ออาจารย์มานิตอยู่วัดบ้านติด ได้มานิมนต์ครูบา ให้ไปช่วยสร้างวัด ก็เลย มาอยู่ที่วัดบ้านติด ช่วยอาจารย์มานิตสร้างวัด อาจารย์มานิตท่านนี้เรียกว่าเป็นจอมขมังเวทท่านหนึ่งเพราะสมัยนั้น ท่านมีวิชาแล้วก็เก่งมาก นะครับ การเวลาผ่านมาถึงยุคปัจจุบันนี้ ท่านครูบาน้อย หรือ ท่านครูบาอริยชาติอริยจิตโตนั้นปัจจุบันนี้ท่าน พำนักอยู่ที่ วัดแสงแก้วโพธิญาณ จังหวัดเชียงรายนู่นแหละครับ ก็กราบเรียนพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ถ้า ผ่านไปทางเมืองเชียงรายก็มีโอกาสแวะไป ร่วมบุญ กับองค์ครูบาท่านได้นะครับ เรียกว่าพระภิกษุสงฆ์ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้นับวันจะหาได้ยาก นะครับผมก็ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกรูปหนึ่งในยุคปัจจุบันนี้นั่นเอง นะครับผม